ค่ะ
ตื่นเต้นไหมฮะคุณอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่มุกกับทุก ๆ คนจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันกับ SLYTH โปรเจกต์ล่า ก็เป็นแอคชั่นเรื่องแรกของมุกที่มุกรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เป็นผลงานแปลกใหม่ที่เชื่อว่าแฟนคลับหลาย ๆ คนจะอาจจะไม่เคยเห็นมุกเล่นบทบาทนี้เท่าไหร่ ก็อยากฝากทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักแสดงเรื่องนี้นะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเปิดใจมาดูหนังไทยกันค่ะ
ละครเนี่ย คุณเรื่องการบู๊มาตลอด
จริง อ่าจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้เลี่ยงการบู๊คือตัวมุกอ่ะเป็นคนที่อาจจะร่างกายไม่ได้แข็งแรงมากที่เราเราจะแบบบู๊ทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยมันมันก็โหดเกินไป อันนี้ด้วยความเป็นภาพยนตร์มันจะมี sequence ที่เป็นแอคชั่นค่ะมันจะไม่ใช่แบบเราดำเนินเรื่องด้วยการแอคชั่นทั้งเรื่อง มันจะเป็นแบบอ่ะ part หนึ่งเราเราเราได้แอคชั่นแล้วมันก็จะมี part แอคชั่นที่สวยๆสำหรับเราเล่นในซีนนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงเรื่องนี้แปลกใหม่มากสำหรับมุกเองแล้วก็สำหรับแบบเมืองไทยเรา
จริงๆก็ค่อนค่อนข้างแปลกใหม่มากๆค่ะด้วยความที่ภาพยนตร์ไทยอาจจะไม่ไม่ค่อยได้มีแบบนี้มาสักเท่าไหร่ แต่ว่า SLYTH โปรเจกต์ล่าเชื่อว่าจะทำให้ทุกๆคนประทับใจค่ะ หลายๆฉากที่มุกดูเองมุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมุกชอบมากๆ แล้วมุกคิดว่าทุกๆคนที่เข้าไปดูก็น่าจะชอบเหมือนกัน แล้วก็ได้เห็นด้วยว่าคนไทยก็สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ สนุกสนุกค่ะ คือต้องบอกว่ามีความแปลกใหม่จริง ๆ เรื่องนี้รวมหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดี ๆ จะมาแอคชั่นอย่างเดียวเลย มันมีทั้งมิตรภาพของเพื่อนสอดแทรกว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง มันไม่ใช่แบบ มันไม่ มันไม่ได้ไปเรื่อย ๆ ค่ะ มันมันค่อนข้างครบรสก็อยากฝากทุกคนให้มาติดตามชมมาดูกันค่ะ
ช่วงนี้แบบว่าก็คือสายหนังมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เรื่อยๆค่ะถ้าถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสถ้าเรารู้สึกว่าจริง ๆ มุกเป็นคนชอบอะไรที่แปลกใหม่ ได้ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำเหมือนเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบทมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็แปลกแปลกใหม่มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองดูอยากอยากเห็นตัวเองที่แบบอยู่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นว่าจะออกมาเป็นยังไง ใช่ค่ะเป็นคนชอบชอบอะไรแบบนี้ ชอบความแปลกใหม่ใช่ อุปสรรคเหรอคะ อุปสรรคในการถ่ายทำคงเป็นแค่เรื่องคิวคิวบู๊ คิวแอคชั่นคิวต่างๆ ด้วยความที่เราเป็นคนแบบ เราไม่เคยเล่น พอเรามาเจอ line line action ที่มันยาว แล้วก็กล้องตัวเดียวอะไรเงี้ยบางทีเราต้อง control อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีสมาธิแล้วต้องโฟกัสกับมันให้ได้มากที่สุด มันมันคือความยากแต่ว่าโดยรวมมุกชอบนะคะ มุกรู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่เราเราอยากทำแล้วก็ตั้งใจกับมันค่ะ ด้วยเอาจริง ๆ ไม่ว่ามุกจะได้งานรับงานอะไรมาก็ตามมุกรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเคยทำหรือไม่เคยทำมุกอยากทำให้มันดีที่สุด ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เอาเป็นว่าเราทำเต็มร้อยไว้ก่อน เราก็จะ happy ค่ะ ได้อะไรจากเรื่องนี้ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ ด้วยด้วยความที่เราเล่นกับ ซี จี ด้วยบางครั้งการจินตนาการอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ character หรืออะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากสำหรับมุกกับโปรเจกต์นี้ SLYTH โปรเจกต์ล่าก็ฝากทุกๆคนไปติดตามในเรื่องด้วยค่ะ จะเห็นว่าทุกๆคนแบบ มาแหวกแนวกันหมดเลยค่ะ